สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว เหตุด่วนก็รู้ว่าต้องรีบช่วย แต่พอเห็นหน้าผู้ประสบภัยแล้ว น่ารักอ่ะ เหตุนี้เลยชาวบ้านบอกช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยจริงๆค่ะ แต่จะให้รีบช่วยแค่ไหน ใครเห็นก็บอกน่ารักอ่ะ ขนาดเจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทราเห็นแล้ว ยังต้องขอดูสักพัก
นี่ครับ ประชาชนทักเพจมาให้เราไปช่วยเหลือ เจ้าหนูตัวนี้ ยังไง ยังไง
ที่มาที่ไปก็เพราะว่าน้องเนี่ยมุดเข้าไปในท่อแล้วออกไปไม่ได้ พี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตัดอย่างระมัดระวัง และในที่สุดก็ช่วยได้หนูปลอดภัย สะเก็ดข่าวนี้เมื่อน้ำท่วมแล้วต้องไปโรงเรียน แต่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 ไหนคุณพ่อบอกวิธีนี้จะไม่เปียก แต่จังหวะนี้พลาดไปได้อย่างไรคะคุณพ่อ และมาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายค่ะ ไปดูการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกับอีกหนึ่งทีมที่สร้างสีสันในสนามค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลเมื่อทีมเคนยาแม้ว่าจะตกรอบไปแล้วนะคะ แต่ว่าลีลาการอบอุ่นร่างกายยังประทับใจคนดูอยู่ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ เน้นสนุกสนานไปกับเสียงดนตรี ลีลาตอนชนะเวียดนามจะขนาดไหนไปชมค่ะ
Okay. Yeah.
โอ้โห ลีลาขนาดนี้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยโดนตกไปเต็มๆค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ